สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูหลิวก็จะพานักเรียนไปออกเสียงสระค่ะ หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้เขียนรูปสระลงไปในสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกออกเสียงสระต่างๆกันค่ะ โดยการออกเสียงสระ ก็จะมีการออกเสียงดังต่อไปนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ เอ เออ อ อ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อัม ไอ ไอ เอา นักเรียนสามารถที่จะฝึกออกเสียงเหมือนคุณครูได้เลยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้จำแล้วก็ดูรูปร่างลักษณะของสระต่างๆ เวลาที่นักเรียนนำเอาสระไปผสมกับพยัญชนะ จะช่วยให้นักเรียนนั้นอ่านคล่องขึ้นค่ะ อย่าลืมฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ